อ่ะเรื่องสุดท้ายของบทนี้แสงเชิงคลื่นเนาะ diffraction grating แปลตามตัวเลยก็คืออะไร grating เลี้ยวเบนเนาะหน้าตาของ grating เลี้ยวเบนเป็นยังไง อันนี้คือตัวอย่างของ grating เลี้ยวเบนที่ครูเอามาจากห้องเรียนเนาะในห้องเรียนของเราหน้าตาจะประมาณนี้ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าไอตัว grating มันก็คือแผ่นพลาสติกใส แผ่นพลาสติกใสๆนี่แหละ แต่ในแผ่นพลาสติกใสๆซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าว่ามันมีช่องเนี่ย ที่จริงแล้วมันแบ่งออกเป็นอยู่หลายหมื่นช่อง ขึ้นอยู่กับขนาดของ grating แต่ละตัวเนาะ ซึ่งถ้าดูตามรูปเราจะเห็นว่าไอ้ตัว grating ตัวนี้ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเป็น แผ่นพลาสติกใสเฉยๆแต่ตามขนาดของมันในแผ่นพลาสติกใสขนาดเท่านี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดอยู่ สองหมื่นห้าพัน ช่อง หรือ สองหมื่นห้าพัน เส้นต่อนิ้ว หรือถ้าเราคิดในหน่วยเซนมันก็มีประมาณ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า เส้นเนาะ ซึ่ง ไอ้จำนวนช่องหรือขนาดของ grating เนี่ยมันก็เป็นลักษณะเฉพาะของ grating แต่ละตัว ขึ้นอยู่ว่าเรา เราเอาแบบไหนมาใช้งานเนาะแต่ในห้องเรียนของเราก็จะประมาณนี้ ถ้ามีอันนึงก็จะประมาณหมื่นช่องต่อเซน หมื่นห้าช่องต่อเซนแล้วแต่นะคะ ดังนั้นอันนี้คือลักษณะของ grating ที่เราต้องรู้เนาะแล้วทีนี้หน้าที่ของ grating คืออะไร ตามนิยามของ grating มันคืออุปกรณ์ที่ใช้ตรวจสอบสเปกตรัมของแสง ตรวจสอบสเปกตรัมของแสงโดยอาศัยคุณสมบัติการแทรกสอดของคลื่น ที่จริงถ้าเราเจาะให้ลึกหน่อย อาศัยคุณสมบัติการ เลี้ยวเบน เขียนใหม่ อาศัยคุณสมบัติการเลี้ยวเบน บวก แทรกสอด ทำไม คือมันเลี้ยวเบนผ่าน grating แล้วมาแทรกสอดกันบนฉากนั่นเองพูดง่ายๆดังนั้น grating มันตรวจสอบสเปกตรัมของแสงโดยอาศัยคุณสมบัติการเลี้ยวเบนและการแทรกสอดของแสงเนาะดังนั้นพูดสั้นๆง่ายๆหน้าที่ของ grating คืออะไร ใช้หาค่าความยาวคลื่นของแสง หรือใช้ตรวจสอบสเปกตรัมของแสงนั่นเองเนาะนั่นแสดงว่าถ้าสมมติว่า เรามองแสงขาวผ่าน grating เนาะเรามองแสงขาวผ่าน grating เราก็จะมองเห็นสเปกตรัมของแสงขาว เราก็สามารถบอกได้ว่าในแสงขาวเนี่ยมันประกอบไปด้วยแสงสีอะไรบ้างและมีความยาวคลื่นเท่ากับเท่าไหร่เนาะเหมือนตามรูปนี้ของครูเนี่ยเราจะเห็นว่าเราให้แสงขาวผ่าน grating เมื่อมองผ่าน grating แล้วเราจะเห็นว่าแสงขาวมันแยกออกเป็นสเปกตรัมของแสงขาวซึ่งสเปกตรัมของแสงขาวแต่ละตัวเนี่ยสเปกตรัมของแสงขาวเนี่ยมันก็มีหลายหลายชุดหลายหลายชุดสเปกตรัมเนาะเรียงตามลำดับเลยก็คือสเปกตรัมชุดที่หนึ่งสเปกตรัมชุดที่สองถ้าแปลตามภาษาที่พวกเราเคยเรียนในการแทรกสอดก็คือแถบสว่างที่หนึ่งแถบสว่างที่สองทั้งสองข้างของแถบสว่างกลางนั่นเองโอเคเนาะ อันนี้คือ หน้าตา ของแถบสว่างที่เราได้ในกรณีที่เราใช้ ที่เรามองแสงผ่าน grating ถ้าเป็นรูปด้านบนเนี่ย พอจะเดาได้เนาะว่าเราใช้ แสงสีเขียว ดังนั้นพอเรามองแสงสีเขียวผ่าน grating เราจะเห็นแถบสว่างเป็นแสงสีเขียวสีเดียว เพราะสีเขียวเนี่ยเป็นสีอาพันถูกไหมดังนั้นเมื่อมันเป็นสีอาพันนั่นแสดงว่ามันก็ต้องมีแค่ความยาวคลื่นเดียว เวลาเรามองแสงผ่าน grating เราจึงเห็นแค่แสงสีเขียว แต่ข้างล่างอันเนี้ย เป็นสเปกตรัมของแสงขาว ดังนั้นเวลาที่เรามองแสงขาว ผ่าน grating เราจะแยกสเปกตรัมของแสงขาวออกเป็นตามสีรุ้งของพวกเราที่เราคุ้นเคย ก็คือม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เห็นไหมคะ ถ้ายกตัวอย่างของการทดลองของรุ่นพี่เราที่เคยทำเนาะ อันนี้เห็นไหมคะ ในกรณีนี้เรา มองไส้หลอดของกล่องแสงผ่าน grating ซึ่งไม่มีแผ่นกรองแสง เราเคยคุยกันไปแล้วว่าแสงที่ได้จากกล่องแสงเนี่ยไม่ใช่แสงอาพันธ์ แสงที่ได้จากกล่องแสงไม่ใช่แสงอาพันธ์ทดสอบง่ายๆโดยใช้ grating คืออะไร เวลาที่เรามองแสงขาวผ่าน grating หรือมองแสงจากกล่องแสงผ่าน grating เห็นไหมคะ เราจะมองเห็นสีของแสงเนี่ยแยกออกมาหลายความยาวคลื่น ดังนั้นแสงขาวไม่ใช่แสงอาพันธ์ เนาะ ดังนั้นอันนี้คือคือสเปกตรัมของแสงขาวที่เราได้จากการมองผ่าน grating หรือ ถ้าสมมติว่าเราใช้แสงสีแดงเห็นไหมคะ เราใช้แสงสีแดง ซึ่งทำไงให้มันเป็นแสงสีแดงแล้วก็แผ่นกรองแสง แผ่นกรองแสง มาเสียบที่ช่องของกล่องแสง แสดงว่าในการทดลองของเราใช้แสงสีแดง แสงสีแดงเวลาเรามองผ่าน grating จะสังเกตเห็นว่ามันมีแค่แสงสีแดงแยกออกมา นั่นแสดงว่าสีแดงเป็นแสงอาพันธ์โอเคไหมคะเป็นแสงอาพันธ์เพราะมันมีแค่ความยาวคลื่นเดียว เนาะ หรือถ้าในกรณี แสงสีน้ำเงิน ซึ่งที่จริงตามตามทฤษฎีเนี่ยแสงอาพันธ์หรือแสงปฐมภูมิของพวกเรามันจะมีอยู่สามสีก็คือ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ดังนั้นเมื่อเรามองสีแดง สีเขียว สีน้ำเงินผ่าน grating เราต้องมองเห็นความยาวคลื่น แสงแค่ความยาวคลื่นเดียว แต่ถ้าเราตามผลการทดลองของรุ่นพี่เราตามนี้ เราจะเห็นว่ามันจะมี สีเขียวแผลมออกมาหน่อยนึงเห็นไหมคะ ดังนั้นแผ่นกรองแสงที่เราใช้มันยังไม่ใช่แผ่นกรองแสงที่ทำให้เป็นแสงสีน้ำเงินที่เป็นแสงอาพันแท้ๆ ดังนั้นไอ้ตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสเปคของอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลอง โอเคเนาะนะคะแต่ก็ยังอนุโลมว่าโอเค มันเป็นแสงสีน้ำเงินอยู่ เนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอะไร แผ่นกรองแสงที่เป็นแสงสีเขียว ดังนั้นเมื่อเราใช้แสงสีเขียวในการทดลอง สีที่มันแยกออกมาก็ เป็นแค่แสงสีเขียว โอเคไหมคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าชัดเจนเลยว่าไอตัว grating เนี่ยมันทำหน้าที่ในการแยกแสง หรือแยกความยาวคลื่นของแสง ดังนั้นเวลาเราทำการทดลองเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ย เราก็สามารถหา ระยะที่เบนออกจาก ออกจาก แถบสว่างกลางเนี่ยว่ามันเบนออกไปเท่าไหร่ทั้งสองข้าง เพื่อที่จะไปหาค่าความยาวคลื่นตาม concept ของการแทรกสอดนั่นเองเนาะดังนั้น เวลาที่เราคำนวณ diffraction grating เนี่ย เวลาที่เราคำนวณ diffraction grating ง่ายๆนะ มันเลี้ยวเบนไปแทรกสอดกันบนฉาก ดังนั้นผลผลิตของการแทรกสอดมันก็จะมีอยู่ สอง ตัวคือ แถบสว่างและแถบมืดเนาะ ดังนั้นแถบสว่างเราก็เอาสูตรของการแทรกสอดมาใช้เลยก็คือ d sin theta เท่ากับ dx ส่วน L เท่ากับ n lambda อันนี้คือสำหรับแถบสว่าง ส่วนสำหรับแถบมืดก็คือ d sin theta เท่ากับ dx ส่วน L เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda อันนี้คือสำหรับแถบมืด ซึ่งแน่นอนปกติเวลาที่เราใช้ grating หาค่าความยาวคลื่นของแสงเนี่ย แสงที่เรามองเห็นเป็นสีต่างๆ ให้พวกเราเข้าใจว่ามันคือแถบสว่าง ดังนั้นเมื่อมันคือแถบสว่าง เรายกสมการของแถบสว่างไปใช้ในการคำนวณหา คำนวณหาอะไรปกติแล้วในหัวข้อนี้หาค่าความยาวคลื่นของแสง เพราะตามหน้าที่ของ grating คือหาค่าความยาวคลื่นแสงนั่นเองเนาะ ไอตัวสีแดงๆ ไอตัวสีแดงตรงนี้เน้นนะคะความยาวคลื่นมาก ความยาวคลื่นมาก เบี่ยงเบนมาก ความยาวคลื่นน้อย เบี่ยงเบนน้อย ดูยังไง ถ้าเราใช้แสงขาว เห็นไหมคะถ้าเราใช้แสงขาว ความยาวคลื่นมาก เบี่ยงเบนมาก ความยาวคลื่นน้อย เบี่ยงเบนน้อย นั่นแสดงว่าในสเปกตรัมของแสงขาวเราเคยคุยกันมาก่อนตอนต้นบทว่ามันประกอบไปด้วยสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง โอเคไหมซึ่งตัวที่มีความยาวคลื่นน้อยสุดก็คือแถบสีม่วง แถบสีม่วง แถบสีน้ำเงินเอลกรีนเนาะ ส่วนตัวที่มีความยาวคลื่นมากสุดก็คือแสงสีแดง นั่นแสดงว่าตาม concept เมื่อกี้เรารู้ว่าความยาวคลื่นมากเบี่ยงเบนมาก ความยาวคลื่นน้อยเบี่ยงเบนน้อย ดังนั้นเวลาทำการทดลองสีที่มันออกมาก่อนก็คือสีสีม่วงโอเคไหมคะ ส่วนสีที่มันเบนมากสุดหรือสีที่ออกมาสุดท้ายก็คือแสงสีแดงนั่นเอง แถบสว่างทั้งหมดทั้งมวลนี้คือแถบสว่างที่หนึ่ง ชุดสเปกตรัมเอชุดสเปกตรัมชุดที่หนึ่งของแสงขาวเนาะ นั่นแสดงว่าถ้าเขาถามหาขนาดของสเปกตรัมทำไง เราก็หาระยะของแสงสีม่วงออกมา ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ หาระยะของแสงสีแดงออกมาว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ จับสองตัวนี้ลบกันนี่คือขนาดของสเปกตรัมของแสงขาวที่เราต้องการ โอเคไหมเนาะอันนี้คือตัวอย่างของการหาชุดสเปกตรัมของแสงขาว หรือถ้าสมมุติว่าเราต้องการหาความยาวคลื่นของแสงสีแดง อันนี้คือแถบสว่างกลาง เอ ศูนย์ เนาะ เอ ศูนย์ เนี่ยมันก็จะมี เอ หนึ่ง เบนไปทั้งสองข้างของแถบสว่างกลาง ระยะจาก เอ หนึ่ง ทั้งสองข้างให้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ให้เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เมื่อเราได้ เอ็กซ์ หนึ่ง เราก็จะเอา เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวเนี้ยมาคำนวณหาค่าความยาวคลื่นของแสง นั่นเอง โอเคเนาะ พอมองภาพออก ดังนั้นอันนี้คือตัวที่เราจะใช้ในการทดลอง เอ ตัวที่เราจะใช้ในการคำนวณของเรื่อง diffraction grating แต่จุดต่างของ grating เลี้ยวเบนกับการแทรกสอดคือตัว D ตัว D เนี่ย ตัว D เนี่ย ตามความหมายของเรามันคือระยะระหว่างช่องสลิตถูกไหม แต่เผอิญว่าใน grating ของเรามันแบ่งออกเป็นหลายช่องเนาะ แต่ละช่องเนี่ยมันจะห่างกันสม่ำเสมอ ดังนั้นแต่ละคู่มันก็ทำหน้าที่เสมือนว่าเป็นสลิตคู่ หลาย ๆ ตัวซ้อนๆกันอยู่ ดังนั้นก่อนการคำนวณเราก็ต้องดูว่าไอ้ตัว d เล็กของเราเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ เราต้องหาก่อนเนาะ ดังนั้น d เล็กของเราเนี่ยตามทฤษฎีมันคือขนาดของ grating หารด้วยจำนวนช่อง ขนาด grating d ขนาด grating n คือจำนวนช่อง ยกอย่างเช่น ถ้าครูมี grating อยู่หมื่นช่องต่อเซนติเมตร เวลาเราไปคำนวณ d เล็กของเราจะเท่ากับเท่าไหร่ ตั้ง ขนาด grating คือหนึ่งเซน หนึ่งเซนคือ สิบกำลังลบสอง จำนวนช่องของ grating คือ หมื่น ช่อง หมื่น ช่องคือเท่าไหร่ คือ สิบกำลังสี่ ดังนั้น ตัว d เล็กที่เราใช้ไปคำนวณก็คือ สิบกำลังลบหก เมตร โอเคเนาะ พอมองออกไหมคะ การหาตัว d เล็กในการคำนวณ grating มีแค่นี้เนาะ ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็จะเป็นแถบสว่าง เพราะสีต่างๆที่เรามองเห็นเป็นแถบสว่าง แต่ถ้าสมมติว่าโจทย์โผล่แถบมืดมา อันนี้ก็แถบมืดของแถบมืดของการแทรกสอดนั่นแหละ ยกไปตั้ง ต่างกันแค่ตัว d เล็ก ตัว d เล็กหาก่อน จากขนาด grating หารด้วยจำนวนช่อง จบแค่นี้นะ แล้วทีนี้การประยุกต์การคำนวณของ grating เลี้ยวเบนมีอะไร ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราใช้ grating ในการแยกสีของแสง หรือแยกความยาวคลื่นของแสง นั่นแสดงว่าแสงที่มันผ่าน grating น่ะมันไม่ใช่แสงอาพันธ์ เมื่อมันไม่ใช่แสงอาพันธ์มันก็เป็นไปได้ว่ามันจะเกิดการทับกันของแสงสีเนาะ ดังนั้นในกรณีนี้ก็จะไปใช้ในการประยุกต์การคำนวณของ grating เพื่อจะให้มันต่างจากการคำนวณเรื่องการแทรกสอดเนาะ นั้นครูยกสูตรมาตั้งให้เลยแล้วกันนะคะคำว่าทับกันคำว่าทับกันคำว่าทับกันคืออะไรคำว่าทับกันคืออะไร หมายความว่ามันเบนไปที่ระยะที่เท่ากัน มันไปอยู่ในมุมที่เท่ากัน โอเคไหม x เท่าเซตาเท่า แค่นี้แหละนะ x เท่าเซตาเท่า ในกรณีที่เราเจอกรณีคำว่าแสงสีบางแสงสีทับกันอยู่ โอเคไหมดังนั้นทับกันอยู่ ทับกันได้ในกรณีไหน อาจจะเป็นสว่างทับสว่าง หรือมืดทับสว่างก็ได้ ดังนั้นจากสมการตรงนี้ครูจะยกตัวอย่างอันนี้ก่อนเนาะ ถ้าเป็นสว่างทับสว่าง มีแสงความความยาวคลื่นสองความยาวคลื่นคือแลมด้าหนึ่งกับแลมด้าสอง ดังนั้นเวลาเราตั้งสมการตรงนี้ที่เราใช้ก็จะใช้อะไร Dx ส่วน L เท่ากับ n lambda ดังนั้น x มันเท่ากับ n lambda L ส่วนด้วย d โอเคไหม เกรตติ้งตัวเดียวกันแสดงว่า d เท่า L คุมอยู่แล้ว ดังนั้น x มันจะแปรตามใคร มันจะแปรตาม n มันจะแปรตาม lambda ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนค่าความยาวคลื่น ลำดับที่ n ก็คือแถบสว่างที่เท่าไหร่ของแสงสีนั้น โอเคไหม เมื่อ x เท่าเราก็จะได้อะไร n หนึ่ง lambda หนึ่ง เท่ากับ n สอง lambda สอง ก็คือกรณีที่แถบสว่างที่ n หนึ่ง ของแสงสี lambda หนึ่ง ทับกับแถบสว่างที่ n สอง ของแสงสี lambda สอง นั่นเอง โอเคเนาะ ส่วนในกรณีนี้ก็จะเป็นอะไร แถบมืด มืดทับสว่าง ก็คือแถบมืดที่ n หนึ่ง ของแสงสีที่หนึ่ง ทับกับแถบสว่างที่ n สอง ของแสงสีที่สอง แค่นั้น ดังนั้นพอเราเจอโจทย์ในลักษณะที่มีการทับกันสองแสงสีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปตั้งสูตรนี้เลยก็ได้ เราเอาสูตรลัดของเราไปใช้เลย สว่างทับสว่างมืดทับสว่าง หรือถ้าเป็นมืดทับมืดก็คอนเซปต์เดียวกัน ไม่ต้องงงเนาะดังนั้น grating จบแค่นี้ง่ายมาก เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างการคำนวณ